สหรัฐอเมริกาเตรียมเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV จากจีนเพิ่ม 4 เท่าจาก 27.5% เป็น 102.5% เป็นความพยายามของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐในการปกป้องอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศจากการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกจากจีน ผ่านการทบทวนภาษีศุลกากรมาตรา 301 โดยก็จะมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมต่างๆ นอกเหนือจากอุตสาหกรรมรถ EV ที่ปรับเพิ่มเป็น 102.5% ด้วยนะครับ เช่น แบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ เหล็ก อลูมิเนียม เป็น 25-50% จากปัจจุบันที่อยู่ที่ 0-7.5% เท่านั้น ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองว่าประเด็นการปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศจากการทุ่มตลาดของจีนของสหรัฐนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อแนวโน้มการลงทุนด้านพลังงานสะอาดในประเทศต่างๆ รวมถึงของสหรัฐเองเนื่องจากว่าต้องใช้เงินงบประมาณในการให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการภายในประเทศ รวมถึงอาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม EV ที่มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศจีนด้วย ที่จะโดนผลกระทบของการเพิ่มภาษีทำให้ราคานำเข้าสูงขึ้นเช่นกันครับ อย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสหรัฐและทางการจีนนะครับยังคงมองว่าการปรับเพิ่มอัตราภาษีในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เพิ่มความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนมากนัก แล้วก็ส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อเพียงเล็กน้อยเพียง 0.1% ยังไม่สามารถประเมินผลกระทบของราคาสินค้าในระยะยาวได้นะครับหลังจากที่ผู้ผลิตอาจจะมีการปรับตัวภายหลังจากที่มาตรการมีผลบังคับใช้ รวมถึงยังคงต้องติดตามท่าทีของทางการจีนด้วยในการปรับตัวต่อมาตรการดังกล่าวครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ